ก็เป็นปัจจัยหลักนะครับที่ขีดความสามารถในการแข่งขัน ขับเคลื่อนในสามแนวทางและก็สองรูปแบบไปสู่หนึ่งเป้าหมายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยว
น้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้า โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัม
ทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
ศนา
ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
สมบูรณ์พร้อมด้วย
สมบูรณ์พร้อมด้วย
รูปสมบัติ
ภวันไตรเนตรขอเรียนเชิญค่ะ
เมื่อมาถึงที่ด้านหน้าอาสน์แล้วเราทุกท่านนะครับฟังเสียงสัญญาณจากพิธีกรก่อนจากนั้นนะครับจะได้เรียนเชิญทุกท่านหันทางด้านซ้ายมือเพื่อรับเครื่องไทยธรรม ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านรอฟังเสียงสัญญาณจากพิธีกรก่อนนะครับสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุขครับ เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพหันทางด้านซ้ายมือรับเครื่องไทยธรรมเพียงอย่างเดียวเท่านั้นและถือไว้นิ่งๆสักครู่หนึ่ง หลับตานึกอธิษฐานจิตในใจสักครู่นะครับ เรียนเชิญหลับตาถือไว้นิ่งๆสักครู่หนึ่ง นึกถึงใบหน้าของบุคคลอันเป็นที่รักและอุทิศบุญกุศลให้ท่านเหล่านั้นด้วยนะครับ เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพในชุดที่หนึ่งน้อมถวาย ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้กลับมานั่งประจำพื้นที่ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพในชุดที่สองผู้มีโบสัญลักษณ์สีเหลืองขาวเป็นสัญลักษณ์โดยมีอะไรนามดังต่อไปนี้นะครับได้ออกมาที่ด้านหน้าอาสน์เช่นเดียวกันครับ
ขอเรียนเชิญคุณสุริสาจึงรุ่งเรืองกิจคุณพรสันกำลังเอกคุณธิดารัตน์รอดอนันต์รองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐวุฒิรอดอนันต์ประธานสภาอุตสาห
เรียนเชิญทุกท่านนะครับหันทางด้านซ้ายมือเพื่อรับเครื่องไทยธรรมเรียนเชิญครับ และเรียนเชิญทุกท่านถือเครื่องไทยธรรมไว้นิ่งๆสักครู่หนึ่ง หลับตารวมใจของเรานึกถึงใบหน้าของบุคคลอันเป็นที่รักและอุทิศกุศลไปยังท่านเหล่านั้นด้วยนะครับ เรียนเชิญคณะเจ้าภาพในชุดที่สองน้อมถวายเครื่องไทยธรรมในโอกาสนี้เรียนเชิญครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับสา
ความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัยอันประเสริฐ คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ที่เราทั้งหลายเคารพยกย่องว่าล้ำเลิศประเสริฐและวิเศษที่สุด ขอโอกาสพระเถรานุเถระ พระสังฆาธิการฝ่ายปกครอง และพระคุณท่านที่เป็นพระภิกษุสามเณรที่เคารพนับถือทุกรูป เจริญพรท่านสุดาวันหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านเทวัญลิปตพัลลภที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี คุณโยมพรสวรรค์กำลังเอกประธานมูลนิธิพลเอกอาทิตย์ พรสวรรค์กำลังเอก ท่านดรโยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมท่านผู้ว่าการจังหวัดนครราชสีมา ท่านประเสริฐบุญชัยสุขนายกเทศมนตรีนคร นครราชสีมาท่านหัวหน้า ส่วนราชการทุกหน่วยงาน ญาติโยมพี่น้องสาธุชน ชาวจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงและชาวพุทธ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย วันนี้ถือว่าเป็นวันมหามงคล ของจังหวัดนครราชสีมาอีกวันหนึ่ง คือเป็นวันทำบุญเมือง ฉลอง เมืองนครราชสีมา ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งได้รับการสถาปนาเป็นจังหวัดนครราชสีมา เราทั้งหลายได้มีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทำมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็เป็นปีที่เราทำสืบๆต่อกันมา
นะครับคณะสงฆ์ทั้ง หนึ่งหมื่น รูป นำโดย พระเดชพระคุณพระเทพศรีมาภรณ์และพระเดชพระคุณพระราชวชิราลังการท่านประธานสงฆ์นะครับจะได้ความเมตตานะครับแปรแถวเพื่อบิณฑบาตจากสาธุชนทุกท่านเป็น บรรยากาศเป็นภาพภาษาอังกฤษครับ
Ladies and gentlemen, in the few moments, the monastic community will arrive to receive alms from us. We kindly invite everyone to sit down, put your palms together along with us, and think of a good deed we are about to make together. Thank you. Thank you for your patience and for being a part of today's ceremony.
为了让自己的心能过，将受今天的大功德，现在请各位坐。ช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับด้วยการสะสมบุญอันยิ่งใหญ่ขอเรียนเชิญทุกท่านได้นั่งลงนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้นั่งลงประกอบบุญกิริยาจากอาปัจเจนุมัยบุญที่สำเร็จจากการอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่รับไปกันครับ
ท่านสาธุชนที่ใจบุญใจดีสุขุสุขคนค่ะ อีกบ่โดนนับจากนี้เฮาสิได้ใส่บาตรเป็นมหาสังฆทานกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านับหมื่นรูปขอให้ทุกท่านได้รักษาใจให้ผ่องใส เฮาสิได้ห้องฮับบุญใหญ่ได้อย่างเต็มที่สุขุสุขคนเด้อขอกราบอนุโมทนาบุญมาในโอกาสนี้สาธุ
ทุกท่านครับในขณะที่คณะสงฆ์หนึ่งหมื่นรูปแปร ขอความร่วมมือจากทุกท่าน งดการใส่บาตรก่อนนะครับรออธิษฐานจิตพร้อมกันสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดผลครับ
บัดนี้ถึงเวลาสว่างแล้ว ที่พวกเราชาวพุทธ ผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกา ประดุจเทพบุตรเทพธิดาในเมืองมนุษย์ จะได้พร้อม โรคภัย เพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญ เพื่อความสำเร็จของชีวิต และธุรกิจการงานของเราทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้
ของข้าพเจ้าด้วยเถิด
ออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าบิณฑบาตจากสาธุชนในโอกาสนี้ครับ
และเรียนเชิญสาธุชนทุกๆท่านได้ใส่บาตรแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ค่ะ
สา
สา
ธุ
ธุ
สาธุ
สา ธุ
สาธ
สา ธุ
ุ
ความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตได้บังเกิดขึ้นกับตัวของเราเองอีกวาระหนึ่งแล้วนะคะดังนั้นหลักวิชาที่พระผู้มีรู้มีญาณท่านได้กล่าวเอาไว้เมื่อเราสร้างบุญแล้วต้องทำด้วยความปลื้มอกปลื้มใจ ใส่บาตรไปทุกๆครั้งให้เรายังความปลื้มปิติให้บังเกิดขึ้น
ครับ
แล้วกระแสทานแห่งบุญนั้นจะเพิ่มพูนทับทวีและส่งผลอย่างเป็นอัศจรรย์ทีเดียว
ดังนั้นให้เราเกิดความปลื้มปิติใจนะครับในพุทธบุตรพุทธชินรสสายโลหิตแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจน้อมถวายทานนี้เป็นสังฆทานพระอานิสงส์นะครับฐานะทั้งห้าประการนั้นย่อมเกิดขึ้นแก่เราทั้งอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณในฐานะที่เราเป็นผู้ให้นั่นก็คือการประกอบบุญญกิริยาจากทานามัยคือบุญที่สำเร็จด้วยการถวายทานนั่นเองครับ
ซึ่งอายุในที่นี้ก็คือจะทำให้เรามีอายุขัยยืนยาวนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะมีผิวพรรณวรรณะที่ผุดผ่องใส เดินมาแต่ไกลโอ้โหแสงสว่างออร่าส่งมาแต่ไกลเลยนะคะเป็นต้นบุญต้นแบบอันงดงามของมหาชนทั้งหลายได้อายุได้วรรณะได้ความสุขนะคะสุขค่ะคือความสุขสุขทั้งกายสุขทั้งใจในทุกที่ทุกสถานทั้งยังมีพละพละในที่นี้คือกำลังกายทั้งกำลังใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งพบเจอกับปัญหาอุปสรรคใดๆก็ไม่ย่อท้อท้อถอยนะคะมีปฏิภาณไหวพริบที่สามารถแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้อย่างลุล่วงไปได้ด้วยดีนี่คืออำนาจแห่งบุญจากการน้อมถวายทานแด่หมู่สงฆ์ผู้ทรงศีลาจารวัตรอันงดงามเพราะฉะนั้นในทุกๆวันทุกๆเช้าเราต้องตั้งโรงทานที่หน้าบ้านของเรานะคะและเมื่อมีโอกาสคราใดให้เราได้มารวมตัวกันและสร้างบุญใหญ่น้อมถวายเป็นมหาสังฆทานใส่บาตรแด่หมู่สงฆ์เฉกเช่นวันนี้
ซึ่งการประกอบบุญญกิริยาในครั้งนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการสืบสานซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาลไทย
ค่ะ
โดยเฉพาะประเทศไทยเรานั้นเป็นเมืองพุทธที่เราได้ร่วมกันยอม พระพุทธศาสนา วัฒนธรรมชาวไทยถือเป็นวัฒนธรรมชาวพุทธด้วยนะครับโดยเฉพาะวัฒนธรรมของการให้นั่นเองดังนั้นขอบพระคุณนะครับในวันนี้ทุกท่านที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการร่วมกันสืบสานซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับท่านสุดาวัน หวังสุวรรณโกศลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีในวันนี้ท่านมาเป็นประธานพิธีนะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับโดยเฉพาะวันนี้กิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่เราได้ร่วมกันสืบสานอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธนะครับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมที่ตอนนี้ท่านได้กล่าวไว้ว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยดังระดับนานาชาติ ไทยเนี่ยติดอันดับแปดของโลกนะครับคุณสุปัน
โอ้น่าชื่นชมมากๆนะคะ
ครับ ที่เป็นวัฒนธรรมที่ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณลักษณะของประเทศเนี่ยห้าประการมีตั้งแต่ข้อแรกครับคือมีวัฒนธรรมที่เข้าถึงง่าย มีประวัติศาสตร์อันรุ่งเรืองครับมีอาหารที่ยอดเยี่ยม มีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมมากมายแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทางภูมิศาสตร์เป็นจำนวนมากซึ่งทั้งห้าประการเนี่ยนครราชสีมาถือว่ามีครบทุกประการเลยนะ
ต้องค่ะสมกับคำขวัญของจังหวัดนะคะ ใครถึงกล้าโอ้คุณย่าโมของเรานะคะผ้าไหมดีผ้าไหมปักธงชัยขึ้นชื่อลือชา
ครับ
ใครมาโคราชแล้ว ต้องได้ผ้าไหมดีกลับไปด้วยสักผืนสองผืน
ครับ
นอกจากนี้ยังมีหมี่โคราชที่แสนอร่อยนะคะ มีปลาสากหิน แล้วก็ดีจากเกวียนเป็นสิ่งที่มีคุณภาพ มีคุณสมบัติที่เหมาะสมแก่การนำมาเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีคุณภาพ
ถูกต้องครับนอกจากนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านสุดาวันนะครับยังได้กล่าวในทำเนียบรัฐบาลนะครับคุณสุ คุณสุปันนะครับนั่นก็คือในฐานะที่กำกับดูแลงานด้านวัฒนธรรมของชาติรู้สึกยินดีที่ประเทศไทยได้รับ
ส่งเป็นกำลังใจที่ช่วยเหลือพระภิกษุและก็ชาวพุทธในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว เดินทางไปช่วยสาธารณสุข
ไทยนะครับก็คือพื้นที่เป็นเมือง
แต่คนนี้น่าชื่นใจมากๆเลยนะคะ งานครั้งนี้สำเร็จ อย่าลืมนะคะ ไปชักชวนกันมาเอาบุญใหญ่นี้ร่วมกันอีกครั้งในปีหน้าค่ะ
ดังนั้นนะครับเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นการทั้งสืบสานแล้วก็ต่อยอดนะครับซอฟต์พาวเวอร์ให้ขจรกระจายไปแล้วก็เป็นที่รู้จักของชาวต่างประเทศอย่างเช่นหลายท่านคงได้มีโอกาสสังเกตนะครับคณะเจ้าภาพนำกล่าวถวายเดินทางมาจากประเทศเวียดนาม
ใช่ค่ะ
บางท่านนะครับเดินทางมาจากประเทศรัสเซียก็มี
ค่ะ
นี่ก็เป็นการต่อยอดนะครับซอฟต์พาวเวอร์ที่ตอนนี้เริ่มดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศให้เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับที่ถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมชาวพุทธวัฒนธรรมของการให้นั่นเองครับ ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญพวกเราทุกท่านนะครับรักษาใจของเราให้ผ่องใสบุญนั้นเกิดขึ้นด้วยกันสามวาระทั้งก่อนทำขณะทำแล้วก็หลังจากทำไปแล้วนั่นเองนะครับ
อย่าลืมนะคะใส่บาตรไป ยังความปลื้มปิติยินดีให้บังเกิดขึ้นใส่ไปปลื้มไปให้ถูกหลักวิชานะคะ
ครับ
ตามที่พระผู้มีรู้มีญาณท่านได้กล่าวเอาไว้นะท่านบอกว่าเมื่อเราทำบุญด้วยความปลื้มใจแล้วผลบุญนั้นจะยิ่งทับเท่าทวีคูณแล้วก็ส่งผลแบบรวดเร็วแบบเร็วแรงเป็นอัศจรรย์ทีเดียว
ครับผม
โดยเฉพาะนะคะข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรในครั้งนี้จะนำไปถวายแด่คณะสงฆ์ทุกๆรูปที่ท่านเมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราในวันนี้นะคะอย่างน้อยรูปหนึ่งรูปต่อหนึ่งถุงนะคะ
ครับ
และก็ยังส่งเป็นกำลังใจไปช่วยเหลือพระภิกษุและชาวพุทธที่กำลังประสบภัยกับผู้ไม่หวังดีในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
และในวันนี้นะครับนอกจากต้องขอบพระคุณหน่วยงานราชการและคุณสุปานันท์มีอีกหนึ่งสำนักข่าวครับที่มาร่วมทำข่าวในวันนี้นั่นก็คือสื่อจาก วี โอ รี ครับไวโอรีจากสหพันธรัฐนะครับอาหรับนั่นเองครับ
ค่ะและในโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณนะคะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
โดยคุณเดวิดนะครับ ครับ
ขออนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญนะคะกับคุณอุดมคำจริงผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนครราชสีมารองศาสตราจารย์ดรโคสิทธิ์ศรีภูธรอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลคุณพรสันกำลังเอกนะคะประธานมูลนิธิพลเอกอาทิตย์พรสันกำลังเอก
ดรสมเกียรติสรลำครับอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ แล้วก็รวมไปถึงท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับพรเพ็ญบุญสิริวัฒนวัฒนกุลครับ
ขออนุโมทนาบุญค่ะกับอัยการอิทธิพลเพิ่มศรีคุณปรีชาลิ่มหัวนะคะผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์นะคะคุณปพิชยาณนครพนมผู้อำนวยการศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชคุณนิสาชาผู้พวงผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัล
ครับผม
นะคะโคราชค่ะ
และขออนุญาตคั่นรายการนิดนึงนะครับคุณบุญธารุ่งเรืองจากปทุมธานีให้ป้าแมวมารับที่ด้านหน้าองค์พระนะครับตอนนี้รออยู่ที่ด้านหน้าองค์พระนะครับคุณบุญธารุ่งเรืองจากปทุมธานีให้ป้าแมวมารับข้าม
วันที่แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ
ครับตรงข้ามของพิธีกรนะครับก็คือร้านคาเฟ่อเมซอนเมื่อวานนะครับทางพนักงานบอกว่าจากเดิมเนี่ยเปิดร้านเนี่ยเจ็ดโมง
ค่ะ
แต่เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านได้เติมคาเฟอีนในร่างกายหกโมงครึ่งเลย
โอ้โหแสดงว่าตอนนี้สามารถไปใช้บริการได้